สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง filmmer อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม My heroacademia Impact Ultra นะครับผม วันนี้ผมจะบอกแนวทางการหาเพชรสำหรับคนที่รีใหม่นะสำหรับคนที่รีใหม่จะได้ประมาณพันเพชร แล้วก็หาพันเพชรไว้ดองก็ได้หรือเปิดตู้ แต่สำหรับคนที่รีใหม่จะได้พันเพชรชัวร์ๆประมาณห้าร้อยถึงพันเพชร แล้วเราจะหาเพชรได้จากตรงไหนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็จะหาได้จาก เดี๋ยวไปที่ quest เลย ก็มาถึง main quest ครับ เนี่ยครับสำหรับคนที่เริ่มมันสำหรับผู้เล่นเก่าทั้งผู้เล่นใหม่อะเผื่อคนยังไม่รู้ แต่หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละอ่ะที่หาเพชรได้แรก ๆ ก็จะมี เอ้ยผมลืมบอก ก่อนที่จะเข้ามาในตัวเกมมันจะแจก login รายวัน มันจะได้เพชรเหมือนกัน มันจะได้เพชรมันจะกิจกรรมมาแต่กิจกรรมของออไมมันแจกเพชรห้าสิบแล้วก็ตั๋ว อ่า ทีวีแรกๆนะ ที่สองก็เป็น main quest ก็เนี่ยที่ผมเข้ามาเนี่ยก็เป็นด่านปกติ อ่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่นด่านมันจะมันจะอยู่ด่านนี้ ด่านหนึ่งด่านหนึ่งก็จะได้ดู อาจจะไม่ชัดนะผมเคลียร์ไปแล้วก็ได้สิบเพชร แต่ถ้าเป็นด่านบอสเนี่ย ถ้าเป็นด่านบอสอย่างเงี้ย มันจะได้ประมาณยี่สิบเพชร อ่าสิบเพชรสิบเพชรอ่าด่านบอส normal normal ก็เหมือนกันสิบเพชรยี่สิบประมาณนี้ก็คอน normal ด่านถ้าด่านสูงๆมันจะได้เพชรเยอะ มันจะมีบอสเยอะ แล้วเราจะได้เพชรเยอะถ้าผ่าน ก็ตามนี้ด่านมันมีถึงด่านเก้าด่านเก้าก็ได้หลายเพชรเลยแหละ ตั้งแต่ตั้งแต่สองตั้งแต่สี่ขึ้นไปจะได้หลายเพชรมาก เพราะมีด่านบอสเยอะ น่าจะใช่นะด่านสามก็เหมือนกันแป๊บนึงนะตั้งแต่ด่านสองอ่ะจะมีบอสเยอะ แล้วจะได้เพชรเยอะ ตามด่านสองถึงเก้าแต่ถ้าด่านแรกมันจะได้เพชรไม่ค่อยเยอะ ที่ก็ตามนี้ก็ก็ได้หลายพันนะผมอาจจะไม่สรุปนะ แต่มันได้ อันนี้มันได้เยอะจริงถ้าเล่นครบหมดทุกด่านทั้ง normal hard เก็บหมดนะ อันนี้ผมยังเก็บไม่หมดเลย ผมเก็บเฉพาะด่านบอส ก็ได้หลายพันนะน่าจะถึงห้าพันนะผมว่า ถ้ารวมๆแล้วด่านเก้าผมก็นับไม่ได้นะ <laughs> นับได้แต่อาจจะ แต่ผมบอกคร่าวๆไงวิธีหาเพชร แล้วก็ที่สองที่หาเพชรได้ก็เป็น Up Ability เนี่ย Chapter Ability Board ให้คลิกไปเลย เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นเดกุฟ้าแล้วกัน ผมเพิ่งเปิดฟรีๆได้มาเนี่ย โคตรเสียดายมากเลยดีนี่ เสียดายตรงที่มันได้มาตอนช่วงแรกมันมาเดกุแสง ถ้าได้เดกุฟ้าประสิทธิภาพมันจะดีกว่าเดกุแสง แต่เดกุแสงมันก็ดีเหมือนกัน แต่คือเสียดายที่เพิ่งมาตอนเนี้ย โอเคก็นี่มาถึง base basic route นี่ครับ ให้ไปที่ basic route ต้องกดตรง chart route ก่อนนะครับ มันจะมี basic route peak route วิธีได้เพชรต้องไป basic route นะครับ แล้วก็ unlock all ก็คือเห็นไหมครับ ปลด เดี๋ยวปลดหมดให้ดู มันจะได้สิบเพชรครับนี่ครับ ถ้าปลดหมด สาม สี่ ห้า หก แป๊บนึงนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็คือ ability มันจะมีอันที่หนึ่ง จะมันเก้าช่องนะ ถ้าปลดหมดเก้าช่องก็ได้สิบเพชร แต่สำหรับคนที่ยังปลดไม่ได้ก็ต้องไปหาของนะครับ อันนี้ก็ได้สิบเพชรไปเรื่อยจนถึง บอร์ดเก้าเนาะ โอเคบทสอง แต่สำหรับคนที่ สมมุติถ้าปลดไม่ได้ครับมันยังล็อกอยู่เห็นไหม ปลดไอ้ตรงช่องแต่ละช่องไม่ได้ก็เพราะชิ้นส่วนไม่ครบเนี่ยมันขาดอยู่มัน มันขาดอยู่หนึ่งขวดขวดน้ำก็ต้องไปด่าน แล้วก็ต้องหา หาขวดน้ำนี่ครับ คือแนะนำเวลาหาของอ่ะ ดูตรงนี้ครับ ดูเหรียญแล้วก็ skip เหรียญ skip มันจะอยู่ช่องสองแรกอยู่แล้ว อันสาม อันสามเราต้องให้เป็นของที่เราต้องการนะครับ มันจะได้ drop ง่าย เพราะถ้า เป็นช่อง ถ้าเป็นช่องสี่ช่องห้ามันจะ drop ยาก เพราะมันไม่ใช่ช่องแรกมันจะหายากเหมือนกัน เทก็ตามนี้ ก็เป็นสาม ก็เป็นสาม ที่นะครับที่หาไปได้ก็มี เดี๋ยวผมสรุปตอนท้ายคลิปแล้วกัน โอเค แล้วก็ด่านไปที่ quest ก่อน แล้วก็เป็นด่านอีเวนต์แต่อีเวนต์เนี่ยมันจบไปแล้ว รออีเวนต์หน่อยมามันจะได้เพชรแน่นอน มีให้เล่นได้เพชร แล้วก็ไปที่ ยู เอส เจ ใน ยู เอส เจ มันจะมีหนึ่งสองสาม ประมาณ ห้าบทนะครับ แต่ละบทเนี่ยมันจะ มันจะมีทั้งหมดห้าด่าน ด่านละยี่สิบเพชรก็ประมาณร้อยห้าบท ห้าบทก็ห้าร้อยอ่ะนี่ผมสรุปง่ายแล้วกัน แต่แต่ด่านหลักผม สรุปไม่ได้มันเยอะเกิน ห้าร้อย ก็ตามนี้แต่ด่านเนี้ยก็จะยากหน่อยแต่ ถ้าเราเป็นตัวที่ ถ้าสีชนะทางด่านนั้นนะคือจะเก็บจะเอ่อ damage เยอะหน่อย ก็ตี damage เยอะแต่ถ้าเป็นสีไม่ชนะธาตุมันจะตีได้น้อย โอเคก็ที่สามแล้วนะ ใช่ปะ หนึ่ง เอ้ย ที่สี่อันนี้ที่สี่ต่อไปอันที่ห้านะที่หาเพชรวิธี ก็ไปที่เอ่อ พี วี อี หรือ วี อี Tower เอ้ย มามาถึง Level Up Quest ก่อน เดี๋ยวค่อยไป วี อี Tower Level Level Up Quest นี่ก็แนะนำให้เล่นนะ มันจะได้ทั้ง ส่วนชิ้นส่วนอัพ แล้วก็อัพ ส่วนอัพตัวละคร เอ้ยไม่ใช่ เอ่อขนมไว้อัพตัวละคร แล้วก็น้ำขวดเอาไว้อัพการ์ด แล้วก็เหรียญไว้ซื้อพวก gear shop หรือของในร้านค้าได้โอเคมาด่านเอาไหม ด่านเอาไหมก็ได้สิบเพชรเหมือนกัน ก็ด่าน เจ็ดมีถึงด่านเจ็ดก็เจ็ดสิบเพชร สองกับสามก็เหมือนกันเจ็ดสิบเพชรก็เป็นสองร้อยสิบรวมหมดแล้วโอเคไปที่ V Tower <coughs> ด่าน เอ้ยน่าจะดูไม่ได้ อ๋อ ดูไม่ได้ แต่แต่มันได้เพชรได้ด่านเนี้ย ดูไม่ได้เลยเพราะมันไม่ให้ดูถ้าตีครบศูนย์ครั้ง Ultra Arena อันนี้น่าจะตัดไป พี วี พี มันไม่ได้เพชรหรือได้ พี วี พี นี่ผมไม่แน่ใจว่าได้เพชรเปล่าแต่แต่ที่ผมเล่นมาแรกๆดิคุณไม่แจกเพชรนะ มันจะแจกแต่หมัดเนี่ย หมัดไปอัพเกียร์เนี่ย โอเค วิธีหาเพชรก็มานี้ก็ สรุปเลยกัน อันแรกก็ได้ login รายวันของออไมแล้วก็ ขอกิจกรรมอื่นด้วย เอ้ยเหลือที่หนึ่งเหลือที่หนึ่ง all mission อ่า อันนี้วิธีอันนี้ภารกิจนะ แอปเทม เนี่ย จะมี Daily Normal Special Daily เนี่ยจะเป็นของแต่ละวันนะ Normal ก็ เป็นด่านพวกปกติเคลียร์ด่านปกติ Special เป็นของพิเศษนะ มันจะมาในแต่ละอาทิตย์วันเนี้ยเฮ้ยตัวแรก ถ้าใครยังไม่เคลียร์ก็ไปทำภารกิจก็ได้ไม่ได้แจกเพชรอยู่เห็นไหมครับ ผมเคลียร์ไปบ้างละ สามเพชรสิบเพชรร้อยเพชรบ้างแต่ละด่านนะ อันนี้ก็ login สิบสี่วัน ได้ห้าสิบเพชรอ่า Special อันนี้ก็น่าจะได้เพชรเยอะเอ้ย ผมเคลียร์ไปบ้างละ อันนี้ผมจำไม่ได้นะแต่แรกๆแต่มันได้เพชรเหมือนกัน โอเค สรุปเลยกันก็มีที่แรกก็เป็น login รายวัน แล้วก็ ด่านหลัก ด่าน story ด่านหลัก แล้วก็โหมด hard โหมด normal กับโหมด hard ร้านที่สามก็เป็น level level up quest ก็เป็นสามด่านแรก ก็ แล้วก็อันที่สี่ก็เป็น ยู เอส เจ อันที่ห้าครับเป็น วี อาร์ Tower บี อี Tower หรือ พี วี อี เรียกง่ายๆนะ อันที่หกก็เป็น All Mission เนี่ย All Mission ภารกิจ โอเคก็มีหกอย่างนะที่ที่หาเพชรได้ แต่ถ้าใครหาครบแล้วอ่ะ คือเพชรแบบมันจะหา มันต้องรออีเวนต์อ่ะดัน เอออีกอย่างหนึ่งก็ได้ อันที่เจ็ดก็เป็นอีเวนต์ ถ้าใครหาครบแล้วอ่ะ มันจะ มันจะหาเพชรต่อได้ยากนะ ส่วนมากเขาจะรีกัน แต่ไม่รู้บันไดเนี่ย จะปรับวิธีหาเพชรให้ได้ง่ายขึ้นไหม แต่อย่างเช่นด่าน พี วี พี ที่เป็นแรงอ่ะ ตีคนอื่นนะ ถ้ามันรีแต่ละอาทิตย์ได้เพชรอ่ะเออ ก็หาได้ต่อ แต่ถ้าเก็บครบหมดแล้วอ่ะ แต่ไม่ใช่ ถ้าบันไดอ่ะยังทำระบบแบบนี้อยู่อ่ะ ถ้ายังไม่เปลี่ยนนะ ก็ยังหาเพชรไม่ได้ นอกจากต้องรี ไอ ดี หรือสร้าง ไอ ดี ใหม่มาเพิ่มนะ แต่เพราะว่าบันไดยังไงมันต้อง มันต้องเปลี่ยนทำระบบเพชรเพชรหาง่ายกว่าเดิมเนาะ เพราะช่วงเดือนแรกๆอ่ะ มันบันไดเกมเนี้ยเพิ่งมาได้ไม่ถึงเดือนอ่ะ ช่วงนี้ก็น่าจะหาเพชรตามอีเวนต์ไปก่อน ตามอีเวนต์แต่ละด่านไปก่อนโอเคก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ต่อไปด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ